โย่ hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดซีรีส์เอาชีวิตรอดครึ่งหัวใจ อี พี ที่ สิบหก แล้วนะยาฮู ซึ่ง อี พี นี้ผมกะว่าจะมาทำ ทำหรือสร้างฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เพราะว่าดู อ่า มาดิ เดี๋ยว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 มันขึ้นมาทำอะไร เอ้ย ตายแล้ว ถ้าเมื่อกี้มันไม่ขึ้นนะ มา อย่าตีทีเผลอครับ ขอร้องมันไม่ดูเท่นะ คุณซอมบี้ชุดเกราะทอง เนี่ยมันขึ้นมาทำไม ไม่ได้อยากเปิด ไม่ได้อยากเปิด เออ โอเค อุ้ย เพลิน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  โอเค ตรงนี้ผมก็จะไว้ทำเป็นฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินะทุกคน เออ เอาตรงนี้เป็นที่ไหล ไหล ตรงไหลน้ำนี่หว่า น้ำไหลอะ เออ น้ำไหล น้ำไหลแล้วก็ไปหา hopper ดีกว่า เออ ใช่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  โอ้ย หมามันเห่าอะไรนักหนาวะ เออ ใช่ เออ อย่าไป อย่าไปสนมันเลย นี่ก็มีเยอะแยะที่ผมได้ปลูกไว้ อุ้ย รู้สึกกว้างขึ้นเยอะเลยอะ กว้างขึ้นเยอะ เอาจริงผม ผม ผมว่าจะทำสองเครื่องนะ ไอ้ฟาร์มแตงโมกับฟาร์มฟักทองแล้วกันเนี่ย แต่วัสดุคือผมไม่ได้มาหาเลย คืออะไรนั่นเหรอ ก็คือหินไง หินกับไม้อะ เออ ส่วนอย่างอื่นมันมีพออยู่แล้วแหละ เออ ถ้าเกิดไม่พอก็ค่อยไปหาในนรกใหม่ เราก็ไปหาในเมือง เออ แต่คือประเด็นมัน เออ ไม่ได้หาหินเลย โอ้โถเอ้ย ไม่น่าทิ้งหินไปเลย เอาจริงๆป่ะ โอเค ส่วนพวกนี้ก็ เออ ปล่อยปล่อยไว้อย่างนี้แหละ แต่ตรงเนี้ย ทุบๆออก ใช่ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ใช้ เออ ตรงนี้ไม่ได้ใช้ แต่พวกนู้นน่ะ น่าจะได้ใช้อยู่ เออ ตรงนู้นน่าจะได้ใช้อยู่ ไปทุบออก ทุบออก แล้วก็ไปเอาดินบนบ้าน เออ ใช่ ถ้าเกิดผมจำได้ มันมีดินบนบ้านอยู่ โคตรเยอะ พูด พูดแบบนี้เลยดีกว่า โคตรเยอะ ไหนดูสิ นี่ไง นี่ไง ดินโคตรเยอะ เออ เดี๋ยว แล้วก็เอาแบบนี้ โอเค แล้วก็มาถมกันเลย ตรงนี้ไม่ได้ใช้ละ ตรงอันแรกนะ แต่ไอ้พวกอื่นๆน่าจะได้ใช้ในอนาคตนะ เพราะว่าเอาเป็นน้ำ ตรงน้ำไหลไง ให้มัน ให้มันไหลไปหา hopper ไง เดี๋ยวขอถมอันที่ยังไม่เป็นน้ำแข็งก่อน โอเค แล้วก็ทำตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ เออ แบบนี้แหละ แล้วก็มาไหนดูสิ อ่ะ ผมจะเหลือให้มันเหลืออันแค่เดียวละ อยู่นู่นนะทุกคน นู่น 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 เน้นมานู่นด้วย ผมจะทำกะว่าจะทำสิบอันนะ สิบอัน เออ แต่น้ำมันจะไหลถึงบล็อกที่สิบหรือเปล่า นั่นแหละก็ปัญหานะฮะ เอาไม่เป็นไร ความสามารถผมต้องทำได้อยู่แล้ว แล้วก็ทำแบบนี้ โอ้โห กลายเป็นน้ำแข็งไวไวเนาะ ไอ้พวกเนี้ย เอ้า เดี๋ยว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  โอเคไป มาทำกันเลยดีกว่า ชึบ ทำให้มันไหลเลย อันนี้น่าจะเป็นบล็อกที่แปดใช่ไหม แล้วก็ขุดลง เก้า สิบ บล็อกที่ เดี๋ยว เออ ถูกต้องแล้ว บล็อกที่สิบเอ็ดกับ สิบเอ็ด ตรงนี้จะเป็น hopper สิบสอง สิบสาม จะเป็นแบบนี้ เออ แล้วก็ hopper มา ผมได้ craft ไว้อยู่ จะเป็นแบบนี้ เออ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ แต่ผมขอไปหา craft เป็นแป้นเหยียบก่อนนะ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหล ไหลนะ เอาง่าย ถ้าเกิด เอาง่ายก็คือมันสามารถน้ำให้ไหลแล้ว เอาง่าย ถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนั้นมัน คือมันจะน้ำมันไหลไหม คำตอบคือน้ำไหลแล้วก็ไป hopper แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันดูไม่ ไม่ ไม่สวยงามเท่าไหร่อะ เออ มันดู เออ มันดูสุรุ่ยสุร่ายเกินไปอะ เออ ปิดน้ำไว้อย่างงี้ เออ ให้มันดูแบบนี้ เพื่อให้มันดู ดูดีหน่อย จะทำทุเรศก็ไม่ได้นะ แล้วก็มาวาง sugar cane กัน แบบนี้ เอ้า เออ จริงด้วย ลืม ลืมไปเลย อ้าว เอ้ย ไม่เป็นไร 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 คิดออกแล้ว คิดอะไรที่มันสะ เอ้ย ไม่ได้ดิ มันจะได้ปะ ถ้าเกิดเอามาไว้ข้างหลังแบบนี้ ตรงเนี้ย เอ๊ะ คิดไงดี เอาต้องให้มันได้ถึงสิบเด้อ เอ๊ะ ทำไงดีทุกคน ผมจะเอาขึ้นมาอีกมันก็ไม่ได้นะ เอ้ย แต่มีนี่ไง เออ มีนี่อยู่ ไปกลัวทำไม โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมก็ได้ขุดออกแล้วก็ทุบออกนะ ใช่ คิดออกแล้วว่ามันต้องทำไง คิดออกแล้ว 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 โอเค เพื่อไม่ เพื่อให้อันนี้มันสามารถเกิดได้ โอเค ลองทำเหมือนกันดีกว่า ว่าจะได้หรือเปล่า เออ ต้องพูดว่าจะได้หรือเปล่า แป๊บนึงนะ มันน่าจะทำได้อยู่ ทำได้อยู่แล้วแหละ เออ ไม่ต้องพูดว่ามันน่าจะได้หรือเปล่า ทำได้อยู่แล้วแหละ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมกดย่อ ไปหาตักน้ำมา คิดออกแล้วว่าจะทำไง เพราะมีแป้นเหยียบอยู่ ไม่ดิ ตรงนี้ก็จะไม่ได้นะ เออ แล้วผมจะทำเพื่อ เออ ตรงนี้มันก็ได้เหมือนกันแบบนี้ เราปลูกได้ปะ ปลูกไม่ได้ อะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเอาเป็น เอาเป็น เอาแค่แปดอันแล้วกัน โถ่เอ้ย จบเลย จบ ไม้จะมืดแล้ว เออ เอาแค่ เอาแค่แปดอันก็ได้ เดี๋ยวขอไปนอนก่อน เดี๋ยวมีตัว ตัวอะไรมาตุยหลัง เออ เอาแค่แปดอันก็ได้ ปะโถเอ้ย พอดีผมค้ามาสิบอันไง ใช่ แล้วผมคิดไม่ออกว่ามันจะ ผมจะทำให้ ชูการ์เคน อันเนี้ย หรืออ้อย ตรงที่อันเก้าแล้วก็สิบ มันจะให้มันปลูกได้ยังไง เออ เอา เอา เอาแค่นี้ก็ได้นะ โถเอ้ย ตาย เอาแค่นี้ก็ได้ ไม่เรื่องมาก อ่ะ ก็ได้ก็ได้ อย่างนี้ อ่ะ ขุดลงมาแบบนี้ แล้วก็ทำ hopper เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาทำอันนี้ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็มาทำเป็นวงจรกัน วงจรนี่ เอ้ย ทำไมไม่วางนี้ก่อน เออ เราควรจะวางอันนี้ก่อนนะ แล้วค่อยปลูก ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยว มัน มันผิดบอล มันผิด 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 เพราะ เพราะถ้าเกิดผมจำได้ ซีรีส์ก่อนมันไม่ได้ทำแบบนี้ เออ ใช่ ผมจำได้อย่างดีเลย หกโมงสองนาทีแล้ว เออ มัวแต่คุย มัวแต่โม้ <coughs> เอาเป็นบล็อกนี้ที่อันนี้แล้วกัน ใช่ให้บล็อกที่สามมัน ให้มันนี้แล้วกันโอเคไหมเออ เดี๋ยวทุกคนก็รู้เองแหละเออว่าผมจะทำแบบไหน แล้วก็ตรงนี้ จึ๊บ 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 โอเคแล้วก็มาวาง แล้วก็มาวางดินอย่างนี้เลย แป๊บนึงหรือจะวางบล็อกอะไรก็ได้นะเออไม่ได้ห้ามขอให้มันวาง redstone ได้ก็พอแล้วทุกคนเออ จากนั้น เอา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 หน้าจอโอ้ยตายสงสัยต้องซื้อใหม่ อยากขึ้นมาจะขึ้นมาทำเหวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เออแบบนี้แหละ ไหนลองดูสิ อ่าแต่ตรงนี้มันก็จะติดนะทุกคนเออ เสร็จแล้ว เออไม่ได้กวนนะทุกคนมันเสร็จแล้วมีแค่นี้จริงๆ เออแล้วต้องไปโรงเรียนแล้วเออนั่นแหละ อ่ะทำให้มันสวยหน่อยอ่ะก็ได้ก็ได้ ทำให้มันสวยหน่อย อ่าทำให้มันสวยนิดนึง อ่าฮะ ทำให้มันสวย ไม่เชิงว่ามันสวยหรอกทำให้มัน เอาไว้ครอบคลุมดีกว่าให้มันปลอดภัยไม่ให้กระเด็นออกเออพูดแบบนี้ยังจะดีกว่า เพราะถ้าเกิดจะมาให้ตกแต่งให้มันสวยไม่น่าจะเวลาทันแล้วล่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะสายนะ เออเดี๋ยวมันสาย สามสองอันนี้ถือว่าได้อยู่ โอเคแล้วก็มาครอบคลุมนี้ ครอบคลุมครอบคลุม <coughs> เอ้ยแบบนี้แหละ โอเคได้อยู่แล้วก็ อ่ะตรงวงจรตรงนี้น่าจะได้ต้องปิดด้วยมั้งเออน่าจะได้ต้องปิด โอเคเสร็จแล้วงั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ see you again ได้ถามบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายผมไปละ ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย